เฮ้ย
ว้าว ว้าว มันหิวหิวตาสีเหลืองแปลว่าหิวอุ้ยสูงมากโอ้โห
yimyam tv สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมารีวิวของเล่น ที่ยิ้มแย้มช่วยพ่อแม่หวีถ่ายคลิปยิ่งจะแกะแล้วนะ นี่คือของหนูแย้มนะคะ
เป็นนกฮูกน้อยกับโดรนบินแล้วก็ของหนูยิ้มเป็นนกฮูกน้อยแล้วก็ผ้าห่มซินเดอเรลล่าแกเลยจ้า
กับโดรน ผม แกะ ยิ้มจะเปิดดูแล้วนะ
ว้าวน่ารักมากมันใช้ยังไงอะคะ
แป๊บหนึ่ง แม่ปุ้ยค่ะยิ้มจะแกะนกฮูกก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
มันสามารถเอาเป็นหมวกเฉยๆก็ได้อ่ะ
ยังไงอะคะ
เนี่ย มันมีที่ถอดออก
อ๋อมันมีกระดุม เอาไว้ติด อุ้ยก้มลงนิดนึง สวัสดีจ้าซินเดอเรลล่า โอ้
แม่ตั้งชื่อมันว่าฟูฟู
ฟูฟู
ยิ้มตั้งชื่อมันว่ามีมี่
อ๋อคนนี้ชื่อมิมี่ติดกระดุมเรียบร้อยแล
แม่มันแกะออกมาไม่
้วเวลาเล่นยังไงเวลาใช้ยังไงคะอ๋อสวมหมวกอย่างนี้
แม่ยังต้องการกัน
โอ้โห ห่มอย่างนี้เหรอคะข้างหลังก็เป็นเครื่องหมายซินเดอเรลล่านะคะ โอ้
พับเก็บได้ด้วยนะ เฮ้ยหัวมันหันได้นะ
ทำเป็นอะไรได้
หมอน
เอาหมอน <laughs> เป็นหมอน พับเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่น
จักรจี
อ๋อจักรจีมันเหรอ อุ้ยมันยกคอได้ด้วยอุ้ยยกสูงอีกยกสูงอีก
เกือบแล้ว
เดี๋ยวดูกัน
โหกินใหญ่เลย
อารมณ์มันละถ้ามัน
มันมีตาแบบตาสีเขียวด้วยเห็นไหมเห็นไหมตาสีเขียว
ตาเขียวของเหรียญมันตด
นี่ไงตาชมพูบอกว่า I love you
อ๋อ
สีเขียว I got see
นี่ไงมันมีสีตาบอกตาแต่ละสีจะบอกอารมณ์
สีชมพู แม่ปุ้ย
<laughs>
เฮ้ยมันเหมือนว่ามันเปิดคอมันขึ้นมา
มันนอนกลน
เดี๋ยวพ่อบอมดูก่อนมันบินยังไงเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เยี่ยมเยี่ยก่อนมันนอนกลน นี่ไงมันนอนกลน
อยู่ดีๆมันก็ปิดอ่ะ
ก็ตัวเองพามันนอนไงมันหลับไง
มันหลับไง
ดูสิใครจะสามารถทำให้มันบินได้
เดี๋ยวพ่อบอมดู
การที่มันจะบินได้มันต้องแบบ
พร้อมที่
พอใจเป็นอย่างมาก
โอ้โห
โอ้โหดูแต่ละคนพาไปโอบอุ้มใหญ่เลยอ่ะหนูยิ้มโอ้โห
ระวังมันหลับนะอย่างนั้นอ่ะ
น้ำอ่ะ
หนูยิ้มหนูแย้มบอกใหม่สิว่าตาสีอะไรเป็นสีอะไรคะ
ตาสีชมพูแปลว่ามัน เหมือนว่า
มีความรักมีความสุขอ่ะต่อไป
นั่นมีความสุข แล้วตาสีเหลืองแปลว่าโกรธ
ตาสีเหลืองหิว
หิวหิว
ดูในวิดีโอนะมันจะบินขึ้นอุ้ยบินขึ้นจริงๆด้วย
อ่ะตอนแรกทำอย่างนี้กัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
หิวหิว
ไม่รู้ได้เปล่า เดี๋ยววินนะเดี๋ยววิน
สีเขียวแปลว่าอะไรอ่ะ
พ่อสีเขียวแปลว่าอะไร
เฮ้ยดูดิดูดิ
ดิซี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเตรียมตัวบินแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ดูนะดูนะ
แป๊บนึงนะ
ยังฉันไม่อยากจะบิน
ยังอันนี้ยัง
ยังไม่พอใจ
นี่ของหนูแย้ม
อ่ะอีกอันหนึ่งของหนูแย้ม โดรนเดี๋ยวนะไปชาร์จแบตก่อน พาเจ้านกฮูกบินไปชาร์จแบตก่อน ว้าว มาถอยหลังถอยหลัง
อ๋ออันนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นมาที่โล่งๆตรงโน้น
อันนี้คือทางนี้อันนี้คือทางนี้
ถอยว้าว ถอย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 
เอากลับมา
กลับมาแล้วไปตรงนู้นห้องของเล่นเรา
เอากลับมาค่ะนี่จะตามมันดูนะ
ไปแล้วไปแล้ว อ้าวอ้าว โว้ว
อ่ะเอาทีนึงให้หนูแย้ม
เจ๋งอ่ะ มาแล้วมาแล้วแล้ว
ปล่อย
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวมาเข้าเอง
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหนี่คือหนูแย้มบังคับผ่านมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะบอม อันเนี้ยมันคือที่จับอะรีโมท
รีโมทไง
โหโอ้โหแล้ววะ
ระวังมันพันผมแป๊บ
โอ้ยระวังมันพันผมนะ
ยิ้มหนียิ้มหนี
ยิ้มถอยเขาจะเอาขาลงลูก อ้าวชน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 คอมละคอคม
เอา เอา
ไฟ
เอาไปทางไหนเอาไปใหญ่แล้ว
เอามาทางนี้สิมาทางนี้สิ เอามาตรงนี้มาตรงนี้
ลงเลยลงพื้นเลยลงพื้นเลย
มาตรงนี้ตรงนี้โอ้ หนูยิ้มหนีหนูยิ้มหนี หนูแย้มบังคับอยู่ตรงนู้นนะคะ
ลง
โอ้โห เก่งจังเก่งจัง สุดยอดเลย
ชาร์จแบตเต็มแล้วค่ะ
เราเอาไปชาร์จแบตนะคะตอนนี้ตามเป็นสีเขียวเมื่อกี้เห็นไหม
อ่ะยกไปยกไปยกไปก่อน
พ่อมาบอกว่ามันเต็มแล้วดูสิว่ามันจะบินได้หรือเปล่า
อ่ะอันดับแรกต้องเก็บสายก่อนเก็บสายให้เรียบร้อยก่อน
เก็บสายค่ะ
เดี๋ยววางเก็บสายให้มันมีที่ก้นตรงนี้ที่เก็บสายให้เรียบร้อย
เปิดปุ่มเปิดปิดข้างหลังนะปุ่มมันจะมีข้างหลัง มันหิวหิวตาสีเหลืองแปลว่าหิว
ยิ้มเปิดเลย
หนาวหนาวกี้มันต้องตบหลังหน่อยแต่เต็มไม่ชันเห็น
อ๋อเหรอคะ
อยากให้ลองบินหรือยัง
ไม่ยังไงอะพ่อ
อ่ะ
อ่ะไม่มั่นใจนะ
ทำให้
พ่อไม่ได้ดูใน แน่นอนนั่น
<laughs>
ทำเหมือนเดิมมันจะบินได้หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเสียงเปลี่ยนไปแย้มมานี่แย้ม
ได้หรือเปล่า
ไม่ได้
เสียได้ดิ เฮ้ย
ว้าว ว้าว ว้าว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 
ยังไงต่อ
ยังไงต่อว้าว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 แต่ละคน
อุ้ย <laughs>
มันตกเอาเก็บเอาเก็บ
อ๋อต้องรอ เขาบอกว่าต้องรอรับอ่ะ
อ๋อต้องรอนะ
มันวิ่งได้แป๊บนึงเหมือนรอรับอ่ะ เฮ้
ยิ้มถอยก่อน
ยดูคำต้นนะยิ้ม เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ต้องรับเอามือประคอง
เอาแล้ว ว้าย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 
เออประคองงั้นแหละ
เฮ้ยประคองมันมีเซ็นเซอร์มันมีเซ็นเซอร์ถ้ามือเราอยู่ใกล้ๆมันก็จะไม่ตก อุ้ยยิ้มเจ็บไหม
เจ็บป่ะลูก
ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยอ่ะ
ไม่เจ็บเลย
จริงเหรอ
ไม่เจ็บเลยมันจะร้องเพลงมันจะร้องเพลง
เอามันจะร้องเพลง
อ่ะแย้มทำไหม
อยากจะเล่นโดรนนะ
นี่ต้องมีเสียงงี้ฟัง อันนี้ก็ลองกดแรงๆ
อ่ะ
กดเข้าไปตรงนั้น ถ้าตรึงตรึงนี่ผ่าน
เอาแล้ว
ถ้าตรึงเนี่ยผ่าน
มันดีใจเออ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 แล้วนั่น
นี่นะนี่นะ ยิ้มระวังนะ
จะมาฝั่งนู้น
อ่ะแย้มลองดูนะ
พ่อเราฝั่งนู้นนะ
ว้าว ว้ายไปแล้ว อุ้ยนั่นไงนั่นไง เอาแล้วโอ้โหโอ้ยสูงมาก
สูงเกินไปอะค่ะ
พ่อบอมต้องจับหรือเปล่า
พ่อบอกโอ้ไม่เป็นไรเฮ้ยอย่าจับมันจะจับเลยนะ
เอามันเอาลงได้ไหม แล้วมันจะลง
โอ้
แม่อยากรู้ว่ายิ้มแย้มจะสามารถทำเองได้หรือเปล่าแล้วจะให้บินอ่ะลองดูซิหนูยิ้ม รอบนึงเร็ว
อ่ะ
ดูซิว่าจะสำเร็จไหมหนูยิ้มหนูแย้มกำลังโยกนะ
อ่ะแล้วตั้งแต่นั้น แย้มมาอยู่ตรงนี้ประคองเร็ว ยิ้มระวังนะยิ้ม
เอาแล้ว สำเร็จหรือเปล่านี่หนูแย้มทำเองนะ โอ้เจ็บไหมหนูแย้ม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอคะ
มันเหมือนป้องกันอ่ะพอโดนปุ๊บมันจะ
เพราะว่ามันเป็นพลาสติกเฉยๆใช่ค่ะแบบไม่เจ็บอ่ะ
พลาสติกเหรอ ก็หนูยิ้มเมื่อกี้โดนมือเต็มๆยังไม่เจ็บเลย
เอาเร็ว ไปใกล้ๆสุดยอดเลยตริงตริงตริงแล้ว
เออเจ๋งอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
มันโดนเซ็นเซอร์หลายๆอย่างอ่ะมันเลยนี่
อ๋อ หลับตาก็หลับตาอยากจะจับก็อยากจะจับ
หนูแย้มกล่อมหลับแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ
หลับไปแล้ว
บายบายหลับแล้วเหรอ
หนูยิ้มกล่อมหลับดูหนูยิ้มกล่อมหลับหน่อย
นั่น มันกล่อมตัวเองมัน
มันร้องเพลงมันอยากร้องเพลง
กล่อมตัวมันร้องมันกล่อมตัวมันเองนอน
หนาวแล้วเนี่ย
นิ่งๆก่อน อุ้ย มันนอนกรน
เอานี่ไง เล่นได้แล้วไป
นอนยังนอนยังนอนยัง
เอาไปเล่นนู่นเลยไปเปิดไป
เฮ้ยหลับแล้ว
ต้องเปิดตรงนี้
เหมือนว่าถ้ามันยังตื่นอยู่แล้วมันไม่มีสีที่ตาแปลว่ามัน
เอาไปเลย
happy มากเลย
เปิดสิ
จริงเหรอ
ถ้ามันตื่นอยู่นะแล้วมันมีเสียงอ่ะ แต่นี่มันหลับไปแล้ว
คือ สำหรับของเล่นชิ้นนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโดรนหรือเป็นผ้าห่มหรือเป็น
หลับฝันดีนะ
ตุ๊กตานกฮูกแบบนี้นะคะแม่ปุ๋ยไปซื้อที่เซ็นทรัลมานะคะ
บ๊ายบาย หลับฝันดีนะ
ฝั่งโซน โซนของเล่นนะคะก็เข้าไปสอบถามราคาหรืออันนั้นนะตอนนี้เขา
ถ้าหิวกินผลไม้เนี้ยนะโอเคไหม
กำลังลดราคาอยู่แม่ปุ๋ยกับพ่อบอมซื้อในราคาประมาณพันต้นๆนะคะ เอาแล้ว
ไป ก้นมันไหนอยู่ตรงไหน
เอาแล้วไปแล้ว
ยกขึ้นสูงหน่อย
โอ้โหกระชากมากกระชากมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ก้นมันอยู่ไหนเดี๋ยวพ่อบอมหันให้เดี๋ยวกัน
โอ้โห
เรียกก้นมันอยู่ หน้านู่น
ไม่ต้อง
โอ้โหโอ้โหแบบกระชากมากอ่ะ
เดี๋ยวหนูยักจะเอาจอดตรงนั้น
หนูแย้มาจอดตรงที่เดิมแล้ว
ขยับไปหน้า เบาแต่เบาๆแต่เบาๆทีละนิด
แล้วดูนะ
เอาแล้วโอ้โหดู
น่าจะจอดได้แล้วนะ
โอ้มาใกล้มาก โอ้โห
แรงเกินเอาแต่นิดๆก็พอติดแต่นิดๆแต่นิดๆ
แย้มแต่นิดๆแย้ม มานี่ทางนี้สิโอ้โห โอ้โหเอียงด้วยนะเอียงด้วยนะเวลาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวเอียงด้วยนะ โอ้โห โอ้ว้าว
ยังไม่สำเร็จ
น่าจะเซ็นเซอร์ค้างอ่ะ
เหรอ
อ๋อเหรอคะ
ยังหยุดเลยแล้วมันยัง
ไหนพ่อบอมลองดูสิ
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ ว้าวมามามา โอ้โหโอ้โห โอ้บินผ่านกล้อง โอ้
พ่อมจะเอาลงพ่อมจะเอาลง
โหยิ้มแย้มอยู่ข้างบน ผมจะเอาลงแล้วนะ
ยัง
โอ้
ไม่ลงค่ะ
เอามาลุ้นลุ้นจะลงไหมจะลง แต่ก็ได้อยู่นะ
ได้นะ
โอ้โหสนุกสนานมากๆนะคะกับของเล่น 2-3 อย่างพวกนี้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ